รับได้ไหมดาราสาวคนนี้ลั่นขอใช้ชีวิตติดดินไม่กินหรู เป็นดาราสาวที่สวยและใจดีสุดๆ อย่างใหม่สุคนธวา จากที่ทราบกันดีว่าเธอนั้นแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวกับดีเจต้นสรพงษ์หลังจากนั้นทั้งคู่แต่งงานด้วยกันก็มีโซ่ทองคล้องใจที่น่ารักน้องชินะ โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมบ่อยครั้ง และเห็นว่าดีเจต้นนั้นเปย์แบรนด์เนมสาวใหม่อยู่บ่อยครั้ง แต่ในความเปย์แต่ละครั้งพวกเขาก็ใช้ชีวิตสุดจะเรียบง่ายกินง่ายๆ มาม่าไข่เจียวไข่ต้ม อย่างล่าสุดใหม่ได้โพสต์ภาพตัวเองขณะนั่งกินมาม่าที่บ้านพร้อมบอกว่าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ หลังจากแม่ผ่อนบ้านไป2หลังรถไป2คัน และจิปาถะอีกสารพัดต่อเดือน โอ้ยแม่แทบจะเป็นลม ภาระอันหนักอึ้งใหญ่หลวงของผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ แต่แม่เป็นคนติดดินกินอะไรก็ได้ เพราะอิ่มท้องเหมือนกันประหยัดไว้ดีที่สุด ใช้ชีวิตให้ธรรมดาธรรมชาติกินหรูอยู่สบาย แต่ไม่มีเงินเก็บก็ไม่ใช่เรื่อง เอาแบบนี้แหละ กินไม่หรูแต่ก็มีเงินในบัญชีก็โอเคแล้ว เพื่ออนาคตไม่มีงานจะได้ควักเงินเก็บมาเยียวยาชีวิตตัวเองได้ โดยที่ไม่ให้ใครเดือดร้อนอะไรก็ได้ ขอให้พ่อกินดีอยู่ดีพอใจสุขใจ FC จะรับสภาพดาราคนนี้ได้หรือไม่ไม่รู้ แต่เป็นตัวเราดีที่สุด ไม่ต้องพยายามทำตัวเองให้สวยหรูเพื่อให้คนรักคนชอบชีวิตจะได้ไม่เหนื่อย งานนี้ไม่ปรบมือได้ไงล่ะคะ ต้องขอชื่นชมกับทัศนคติของสาวใหม่ ไม่แปลกใจเลยทำไมมีแฟนคลับยกให้เป็นไอดอล